วันปึ๊บ
ตอนนี้ครับผมก็แกะสกอตเทปเป็นที่เรียบร้อยสองนี้ครับผมไม่รู้ยังไม่รู้มันคืออะไรครับ อันนี้คือโอ้โหทุกคน มันคือปืนครับทุกคน มันมาจาก DIY ครับทุกคน ทุกคน
ไหนเดี๋ยวให้ดูดีๆก่อน
นี่ครับมาจาก DIY นะครับ ถ้าเกิดสังเกตตรงไหนวะ ตรงไหนเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เห็นเลย
เลโก้อะ
นี่ ครับเลโก้ปืนครับมาจาก DIY ครับ ใช่ ซึ่งผมก็ต้องเอาเนี่ยออกไปก่อน ใช่เดี๋ยวผมค่อยแกะ วันนี้ผมได้ของขวัญเยอะมากนะ นี่ครับต่อไปผมไม่รู้ว่ามีสองกล่องหรือเปล่าเพราะมันมีแบบนั้น มันแบบมีอันนึงสูงมีอันนึงไม่สูงอะทุกคน มีอันนึงสูงมันมีอันนึงไม่สูงอะเป็นรูปดอกไม้ครับอยากทุกคนดูเนี่ยมันมีอันนึงไม่สูงแบบมันนึงสูงอะผมไม่รู้